สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตวิธีชงกาแฟที่โรงงานเราใช้อยู่นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ naked portafilter เนี่ยคือฟิลเตอร์ที่ไม่มีตูดแบบนี้นะครับ เขาก็นิยมใช้กันมานานแล้วนะ โดยจุดประสงค์หลักเนี่ยก็เพื่อที่จะเอาไว้สังเกตการไหลของน้ำกาแฟนะครับ คือบาริสต้าเขาก็จะสังเกตว่าเอ๊ะน้ำที่มันไหลออกจากตัวฟิลเตอร์เนี่ย ลักษณะมันเป็นยังไงคือถ้ามันผิดปกติเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่บอกว่า เทคนิคในการเกลี่ยการ tamp อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับเราก็ต้องมาปรับปรุงนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าที่ควร ปัญหาก็เพราะว่า เวลาเราใช้ ตะแกรง double shot แบบนี้ น้ำกาแฟที่ได้มาจะกินให้เป็น single shot ไม่ต้องแบ่งนะ ซึ่งอารมณ์การดื่มเนี่ยมันไม่เหมือนกับเราลงไปที่ถ้วยไหนถ้วยนั้นเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยนิยมใช้ เพราะผมเป็นคนดื่มเอสเปรสโซ่แบบแค่ single shot นะ แต่ว่า ถามว่าแล้วไอ้ฟิลเตอร์ที่เป็น single shot ที่เขาทำกันมานะ มันใช้ได้ไหม คำตอบก็คือทดลองมาเยอะแล้วนะครับ มันไม่ค่อย work นะครับ แบบอิตาเลียนดั้งเดิมที่ทำมา คือด้วยทรงของมันเนี่ยมันจะค่อยๆคอดลงทำให้ตรงบ่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างบาง และการสกัดให้สม่ำเสมอเนี่ยมันทำยากนะครับ แต่ว่าไม่กี่ปีมาเนี้ย La Marzocco หรือผู้ผลิตเครื่องชงกาแฟ รายหนึ่งเนี่ยนะครับ ได้ผลิต ไอ้ตะแกรงแบบ single shot ขึ้นมาใหม่ คืออันนี้นะครับ ก็คือ มันเป็นหลุมลงไปเลย แล้วเขาก็ตั้งใจให้กาแฟเนี่ยมันอยู่เฉพาะในหลุมนี้ คือไม่ให้มันอยู่ตรงบ่านะครับ อยู่ในหลุมนี้ได้นี่ก็ประมาณ 7-8 กรัมพอดีนะครับ ผมก็เพิ่งมีโอกาสจะได้ลองไม่นานนี้เองนะครับ แต่ว่าเมื่อลองแล้วเนี่ย ปรากฏว่า มันใช้ได้นะครับ คือการสกัดมันเป็นทรงกระบอกแบบนี้มันค่อนข้างสม่ำเสมอ แล้วพอชิมแล้วเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างจากน้ำกาแฟที่มาจาก double shot เลยนะครับ ผมก็เลยใช้อันนี้มากขึ้น แต่คราวนี้ข้อดีก็คือว่าเราก็เลยได้มาสังเกตเนี่ยลักษณะการไหลได้มาสำรวจเทคนิคการชงสำรวจคุณภาพของเครื่องบดของเรา ได้ทุกถ้วยเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเชิญชวนว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเดียวกับผมคือชอบดื่มเอสเปรสโซ่แบบ single shot แต่ว่า ไม่เคยใช้ ตะแกรงที่มันใช้ได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำให้ดูว่าเราทำยังไง นะก็เริ่มด้วยบดกาแฟเราจะบดลงมาตรงๆเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าจะพรวนไหมคือจะใช้ตัวเกลี่ยอะไรไหมบางทีก็ไม่จำเป็นนะแต่ผมจะเคาะค่อนข้างเยอะหน่อย คราวนี้ ไอ้หลุมเนี่ย tamper ปกติเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับแต่ว่า Marzocco เนี่ยเขา ทำอย่างนี้ก็คือเขา tamper ของเขาเนี่ย ไอ้ตัว อีกด้านหนึ่งนะครับ คือด้านตรงข้ามเนี่ยเขาใช้อันเนี้ย พอดีเลยออกแบบมาให้มันมีความกว้างพอดีที่จะ tamp ได้นะครับแต่คราวนี้ผมไม่มีไอ้ tamper ของ Marzocco นะก็บังเอิญเนี่ยไอ้ถ้วยที่เราใส่กาแฟสำหรับทำ single dose เนี่ยตรงตูดตรงนี้มันมี diameter เนี่ยที่พอดีกับหลุมนี้พอดีนะครับผมก็เลยใช้ก้นของแก้วเนี่ย ในการ tamp แทนก็พอดี คือถ้าไม่มีสิ่งนี้มันจะทำค่อนข้างยากนะครับอันนี้แต่ละท่านก็ต้องลองไปหาทางกันเอาเองนะหรือไม่งั้นจนมุมจริงๆก็ต้องอาจจะต้องซื้อ tamper ของ La Marzocco มาใช้นะครับซึ่งด้านนี้มันก็ใช้ได้อยู่แล้วเป็นปกติสำหรับ double shot นะ ก็ อันนี้ต้องลองดู นะครับต้องลองดู อันนี้พอมาชงเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นลักษณะการไหลของน้ำจากไอ้ bottomless portafilter เนี่ยได้ค่อนข้างชัดเจน นะส่วนคุณภาพช็อตเนี่ยก็คงแล้วแต่นะครับแต่ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย เข้าใจว่าสภาพของใบมีดเครื่องบดเราเนี่ยมันยังไม่ค่อยดีมากนะครับเพราะฉะนั้นอาจบางทีอาจจะเห็น dead spot ในบางจุดนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะได้ทดลองต่อไปแต่เราจะรู้เพราะว่าเราสามารถสังเกตได้แล้วจาก การใช้ naked portafilter นะครับ ก็ สั้นๆครับอยากจะเชิญชวนที่ใครที่ ยังไม่เคยลองนะอยากให้ลองมาลองดูนะครับแล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรากินกาแฟเยอะนะ คืออย่างที่โรงงานเราต้องทดสอบกาแฟค่อนข้างเยอะ มันก็จะไปเหลือแก้วละ7กรัม1ก็คือไม่เปลืองกาแฟ2ก็คือไม่ทำให้เราโอเวอร์โดสเร็วเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งแต่ถ้าถามว่า จะใช้จริงใช้ในร้านกาแฟ ก็อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับเพราะว่า ร้านกาแฟที่ต้องชงเยอะๆเนี่ยบางทีเนี่ย มันจะมาพิถีพิถันการเกลี่ยอะไรทุกถ้วยไม่ได้นะครับถ้าเราใช้ naked portafilter เนี่ยข้อเสียก็คือ บางทีถ้าถ้วยไหนทำไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็จะเลอะเทอะมันจะเป็นสเปรย์กระจัดกระจายไปหมดนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่สะดวกก็แล้วกันต้องไปพิจารณาเอาเองนะครับ ขอบคุณครับ